สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เทพไท ขอเสียงส.ส.รัฐบาล ยึดนโยบายเร่งด่วน โหวตรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน นายเทพไท เสนพงศ์ อดีตส.ส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์ข้อเขียนเรียกร้องส.ส.พรรคร่วมรัฐบาล โหวตรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยมีรายละเอียดดังนี้ ผมขออนุญาตกล่าวถึงการนำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งเสนอโดยภาคประชาชน นำโดยนายพริษฐ์ วัชรสินธุ กับประชาชนที่มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน 1.35 แสนคน เข้าสู่ระบบวาระการประชุมร่วมรัฐสภา ในวันที่ 16-17 พฤศจิกายนนี้ว่า เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนของกลุ่ม Resolution ที่มาจากการเข้าชื่อของประชาชน เตรียมเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา อีกครั้งหนึ่งถือเป็นภาค 3 ของการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับ 2560 และเป็นครั้งที่ 2 ที่ร่างจากประชาชนได้เข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภา มีเนื้อหาสำคัญคือ 1. ประเด็นการยกเลิกวุฒิสภา ให้มีสภาผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียว 2. ประเด็นที่มาอำนาจ การตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ 3. ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี ถ้าผมยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ จะโหวตรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอย่างแน่นอน และหวังว่าสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาล คงจะพิจารณาลงมติ รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วย เพราะสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลข้อที่ 12 ที่ได้แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาไว้ และยังเป็นการให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของการเมืองภาคประชาชนอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ